ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านทุ่มสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองขอนแกน่นขอสรุปผลการดำเนินง,งานตามแบบประเมินคัดเลือกกศอน,อนตำบลต้นแบบ 5D Premium ประจำปีงบป,ประมาณพุทธศักราช2567ดังต่อไปนี้ข้อมูลทั่วไปศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านทุ่มตั้งอยู่ที่285บ้านทุ่มหมู่ที่1ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแกน่น บริหารงานโดยพันจาอากาศโทพงศธรสนทิเสงผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองขอนแกน่นบุคลากรสกรรระดับตำบลบ้านทุ่มประกอบไปด้วยนางมาริวันอยู่สุขหัวหน้ากศนตำบลน,นางสาวกฤติยาพรเทพชมพูครูกศนตำบลและนายนัทพงศ์สุวรรณวงศ์ครูศูนย์การเรียนชุมชน สกรระดับตำบลบ้านทุ่มได้ดําเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสํานักงานสกรประจําจังหวัดขอนแกน่นมาปรับใช้เพื่อการขับเคลื่อนการดําเนินงานสกรระดับตาบําบลสู่กสนตบําลต้นแบบ5ดีพริเนียมดังนี้ด้านที่1ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการ มีการรายงานและบริหารจัดการข้อมูลในระบบ d m i s ให้ครบถ้วนเรียบร้อยเป็นปัจจุบันมีสื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ระดับความสำเร็จของการทำแผนปฏิบัติการกศนตำบลสกรระดับตำบลบ้านทุ่มมีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแผนนโยบายและจุดเน้นมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนดพร้อมรายงานผลการดำเนินงาน แผนงานปฏิบัติงานในระบบ D-MIS ครบถ้วนเป็นปัจจุบันจำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่1ปีการศึกษา2,567มีจำนวนนักศึกษาของสองกรระดับตำบนบรรทุ่มจำนวนทั้งหมด178คนจำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับบริบทของนักศึกษามีการจัดทําแผนการเรียนรู้พบกลุ่มรายสัปดาห์ผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจของผู้เรียนทั้งหมดเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน20ชั่วโมงขึ้นไปผู้เรียนร้อยละเจของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นได้เข้ารับการทดสอบการศึกษาระดับชาติ n อ็คิดเป็นร้อยละ80ผู้เรียนร้อยละ85ของผู้เรียนทั้งหมด ที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นมี username และ password และมีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ eTV มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่นบันทึกผลการขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่มและบันทึกผลการติดตามผู้เรียนมีการลงบัญชีลงเวลาของผู้เรียนและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอนมีการรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของผู้เรียนจัดให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย2กิจกรรมต่อภาคเรียนมีการวิจัยชั้นเรียนหรือวิจัยอย่างง่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างน้อยหนึ่เรื่องต่อภาคเรียนผู้เรียนร้อยละแปของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ ผู้เรียนร้อยละ90ของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นมีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนดร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานสกรรระดับตำบลบ้านทุ่มมีผู้จบหลักสูตรคิดเป็นร้อยละ60ขึ้นไปร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคสกรรระดับตำบลบ้านทุ่มคิดเป็นร้อยละ80ขึ้นไปร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสำเร็จในวิชาบังคับ ที่มีผลสัมบริ์ทางการเรียนเกจเฉลี่ย2.00ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ60ขึ้นไปจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมายสกรรระดับตำบลบ้านทุ่มมีผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีผลการดำเนินงานบนรรลุตามเป้าหมาย ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ90ตามด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอธัธยาศัยสกอรรระดับตำบลบ้านทุ่ม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทั้งในสกรระดับตำบลและบ้านหนังสือชุมชนจัดกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาดและบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ความสำเร็จของการจัดโครงการกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาดสกรระดับตำบลมันทุมมีแผนการปฏิบัติงานและมีการรายงานผลการจัดกิจกรรมเป็นที่น่าพึงพอใจต่อผู้รับบริการในชุมชนเป็นอย่างดี จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายเช่นโครงการเสริมสร้างทักษะและการเพิ่มช่องทางการขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์สำหรับบุคลากรสังกัดสำนักง,งานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่นประจำปีงบประมาณพุธศักราช2567โครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา3มิถุนาย,ยน2567 ณบ้านแดงน้อยตมบ้านทุ่มจังหวัดขอนแกน่นด้านคุณธรรมจริยธรรมคณะครูสกรระดับตมบ้านทุม่มปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษามีวินยัยมีความรับผิดชอบในวิชาชีพของตนภายใต้การทำงานเรียนดีมีความสุขและดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถคณะครูสกรระดับตมบ้านทุม่ม มีทักษะเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนและเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมมีการออกแบบสื่อการเรียนการสอนให้มีความหลากหลายทันสมัยต่อเหตุการณ์และเกิดความน่าสนใจต่อผู้เรียนได้เป็นอย่างดีด้านที่2ส,สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกอศนตำบลดึงดูดความสนใจหรือเอื้อต่อการเรียนรู้สกรระดับตมบลมัาน,นทุม่มมีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคงมีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก5สผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตรสะอาดตาปลอดภัยมีชีวิตชีวาและมีความสุขในการเข้าใช้บริการมีจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการด้านที่3กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือการศึกษาต่อเนื่องหรือการศึกษาตามอธัธยาศัยมีความทันสมัยมีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชนและความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุมและเป็นระบบด้านที่4ภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพสกรระดับตำบลมั่นทุม่มมีการจัดทำธรเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบันมีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมนิเทศและประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้านที่ 5. มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good innovation สกรระดับประมูลบั่นทุ่มมีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตรกรรมมาประยุกใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีการทดลองพัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดีเพื่อการสร้างนวัตรกรรมการเรียนรู้นวัตรกรรมอาชีพหรือนวัตรกรรมอื่นที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนนั้นๆอีกทั้งประชาชนสามารถพัฒนาตนเองได้และพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน สอกอรระดับตำบลมั่นทุ่มได้รับรางวัลอันดับหนึ่งจากการประเมินคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่นจากสอกอรประจำจังหวัดขอนแก่นเนื่องในวันครูพุทธศักราชส5 6 7าสาขาภาคีเครือข่ายประเภทภูมิปัญญาปราชชาวบ้านดีเด่นไม้กดจุดได้รับการจุดอนุสิทธิบัตรเป็นต้นสอกอรระดับตำบลมั่นทุ่มขอจบการนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานตามแบบประเมินคัดเลือก สกราตำบนต้นแบบ 5D p r e m i ยมประจำปีงบประมาณพศักราช2567ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ